แล้วผู้ที่จะมาประกาศรางวัลรับรองได้เลยว่าเขาเป็นฮีโร่ของหลายๆคนทุกคนเลยดีกว่าเขาอยู่กับวงการนี้มานานมากแล้วทุกคนก็ให้ความเคารพนับถือท่านนะครับ
เพราะฉะนั้นพบกับเขาเลยค่ะเชิญค่ะ
ขอเรียนเชิญ ผู้ประกาศรางวัลศิลปินยอดนิยมสุดซีดประจำปี พบกับฮีโร่แห่งวงการบันเทิงไทยผู้โดดเด่นในทุกด้านโดยเฉพาะความเป็นนักร้องจนได้รับการยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงประเภทดนตรีไทยสากลขับร้องประจำปีพุทธศักราช 2554 คุณ เศรษฐาศิระฉายา
สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นรางวัลสุดท้าย รางวัลศิลปินยอดนิยมสุดซีดประจำปี มีผู้เข้าชิงรางวัลดังต่อไปนี้ครับ
รางวัลศิลปินยอดนิยมสุดซีดประจำปีผู้เข้าชิงรางวัลได้แก่ ณัฐ ศักดาทร
บอกฉันให้ดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ คิดถึงจริงๆตลอดเวลาหรือเปล่า แน่ใจได้เลย
บี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้ว
Look like love พอเธอนั้นก็มาเป็นอันต้องมองต้องมอง Look like love ยิ่งมองเป็นนานยิ่งชอบยิ่งชอบยิ่งชอบ Look like love พอชอบเป็นนานยิ่งรักยิ่งรักยิ่งรัก
ปามี่อีฟบางเจริญ
มาทำอะไรมันรัก มาทำชีวิตที่มีชีวา ยืดแขนยืดขา มาเต้นแรงเต้นขา
รุตสุภรุตเตชะตานนท์
ได้โปรดไปจากชีวิตฉันที จะได้ไหม หยุดทำร้ายหัวใจ กันเสียที
แดนวรเวทดานุพงศ์
เพียงหนึ่งนาทีที่เธออยู่ ช่วยต่อเวลาที่มีอยู่ฉันอยากจะทำทุกอย่างที่เคยมองข้ามไป
เคโอติก
ที่เขาใส่ ที่เขาใส่ ถ้าไม่รักก็ เข้าไป
ดา
ต้องถามตอบแค่ใจเธอก็พอ ว่าต้องการกันและกันหรือเปล่า
กันณภัทรอินใจเอื้อ
หากเธอไม่ได้รักเลยแค่ขอข้างๆหัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อไปเพื่อรักเธอ
โตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพร
บอกว่ารักฉันแค่สักคำอย่ากังวลเพราะฉันเพียงต้องการอยู่ดูแลข้างๆกายเธอต่อจากนี้ไปจนอีกนาน จากนี้จนวันตาย
นทพนายากูล
ไม่ต้องอยากรักอยากมีรักแต่ไม่ต้องอยากฟัง แค่อยากรักคนที่มีรักกลับมาให้ฉัน นะ
รางวัลศิลปินยอดนิยมสุดซีดประจำปี ได้แก่ จากเวที Academy Fantasia ณัฐศักดาธรครับ
สวัสดีครับ <laughs> บอกตรงๆคือวันนี้ไม่ได้เตรียมตัวมาเพื่อรางวัลนี้เลยนะครับคือ ถ้ารู้ว่าจะได้รางวัลนี้ จะแต่งตัวมาให้ดีกว่านี้นะครับ แล้วก็ที่ไม่คิดเพราะว่าเท่าที่รู้มาคือแฟนคลับโหวต ไม่ได้เยอะนะครับคราวนี้แล้วก็อยู่กันมา5 ปีหลายคนก็ทุนทรัพย์น้อยลงเรื่อยๆนะครับ ก็ต้อง ขอบคุณทุกคนที่โหวตให้นะครับขอบคุณซีดนะครับขอบคุณบริษัท True Panacea นะครับขอบคุณโปรดิวเซอร์อัลบั้มล่าสุดของนั้นนะครับพี่เต๋าภราดรเพ็งศิรินะครับรู้สึกจะอยู่ในนี้วันนี้ด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้พี่เต๋าด้วยนะครับ ขอบคุณคนเบื้องหลังทุกคนในอัลบั้มของนัทนะครับขอไล่ชื่ออย่างรวดเร็วนะครับพี่ต้นพี่จุ๋มพี่เปียกนะครับครูเกตนะครับน้องเบิร์ตพี่โก้นะครับแล้วก็รวมถึงตัวนัทเองแล้วก็น้องแก้วซาซ่าด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับแล้วก็ รางวัลนี้เนี่ยเป็นรางวัลยอดนิยมก็จริงนะครับแต่ คืออยากจะบอกตรงๆจากใจจริงว่าผมเป็นคนที่ยอดนิยมอะไรนะครับก็ทุกวันนี้ก็ยังรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ชอบร้องเพลงรักการร้องเพลง อยากจะร้องเพลงให้ทุกคนมีความสุขนะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้ขอขอบคุณทุกๆคนที่ มีความสุขกับบทเพลงของผมแล้วก็โปรดให้ผมกับรางวัลนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ไม่ต้องไปไหนเลยดีกว่า
ให้นัดยืนลอยบนเวทีเลยละกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเรียนเชิญนะคะศิลปินทุกท่านนะคะที่ได้รับรางวัลเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ครับ
ขึ้นมาถ่ายภาพบนเวทีร่วมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เชิญทั้งหมดเลยนะครับเพื่อเป็นเกียรติกับ Seed Award ครั้งที่ 7 นะครับสำหรับซูเปอร์ฮีโร่ทางด้านดนตรีทุกท่านเลยนะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับ
ค่ะและในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณศิลปินทุกค่ายนะคะทุกวงจริงๆค่ะที่ได้มา
ครับ
ร่วมงาน Seed Award ของเราในครั้งนี้นะคะทีมงานเบื้องหลังนะคะรวมทั้งแฟนคลับทุกคนด้วยที่มาให้กำลังใจนะคะศิลปินของคุณทุกคนด้วยค่ะ
ครับ ไม่รู้ไปไหนนะครับเดี๋ยวก็คงจะขึ้นมานะครับเราก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์กันก่อนแล้วกันนะฮะ
ใช่ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะสปอนเซอร์ทุกท่านที่มาร่วม Seed กับเราค่ะขอบคุณกาโตค่ะน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวสเปรย์ฉีดสิวหลังออกซิเคียวค่ะผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่นปตท.
ต้องใช้ บะหมี่ชงกึ่งสำเร็จรูปพริกแสบนะครับแสบเข้าเส้นนะครับและที่ซีดสุดๆขอบคุณชาวซีดทุกท่านขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองด้วยนะครับ